เอาละครับ ต่อข้อถามของน้องช่างเวทนครสวรรค์ฮะ น้องช่างเวทมอเตอร์ไซค์นะครับ บอกว่าวงกลมจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นพื้นฐานสำคัญนะฮะ ก็ วิธีการฝึกวาดวงกลมก็คือ ร่างเบาๆด้วยเส้นอย่างนี้ก่อน ฮะเบาๆนะฮะแต่ว่านี่ผมต้องลงหนักเพราะว่าจะได้เห็นกัน โอเคนะครับ วงกลมจริงๆแล้วก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส อย่างเงี้ยฮะ เขามาแบ่งกลางคือให้วงกลมนะเขา อยู่ในบริเวณนี้ แค่นั้นเองครับ คือจุดของกลางของสี่เหลี่ยมแต่ละเส้นเนี่ย ก็คือจุดสัมผัสของวงกลม คือเราเขียนเอาไลน์ให้กลมก่อนนะฮะ โอเคนะครับ นี่ข้อแรกแล้วข้อที่สองแสงเงาล่ะ ผมจะมาทำบริเวณนี้แล้วกันนะ แสงเงาอันนี้ผมจะร่างต่างหากแล้วกันครับ วิธีการร่างก็คือวงไป อย่างนี้ฮะ แล้วพอรูปที่ส่งเป็นตัวอย่างไปเนี่ยจะเป็นแสงมาจาก ด้านบริเวณนี้นะฮะ ก็เงาก็ต้อง นี่คือแสงธรรมชาตินะครับ เงาจะตกกระทบ ประมาณนี้ฮะ โอเคนะครับ ส่วนแรกที่อยากจะบอกก็คือว่าส่วนเนี้ย ทำถูกแล้วฮะ เข้มได้ถูกแล้วอันนี้ผมจะไม่ทำละเอียดมากนะฮะเพราะว่าเวลามันน้อย แต่ตัวนี้ทำถูกแล้วแต่ว่า ของที่มันอยู่ใต้วัตเงาที่มันอยู่ใต้วัตถุสนิทจริงๆเนี่ยตัวนี้จะดำเข้มสุด แล้วหลังจากนั้นเมื่อห่างออกจากวัตถุมาปุ๊บ มันจะเริ่มจางลงครับ นะฮะ ที่มันจางลงเนื่องจากว่ามันจะมีแสงภายนอกเนี่ยตกมากระทบ ใช่ไหมครับเพราะแสงไม่ได้มีจากจุดเดียวก็คือจุดนี้แสงจะมาจากทุกที่ทุกทางซึ่ง มันจะทำให้ความเข้มข้นของเงาเนี่ยมันลดลงไป นะฮะ แสงมาตรงนี้แล้วกันนะฮะจะได้เห็นเงาอย่างเหมือนอย่างที่น้องเขาวาดไว้ เมื่อแสงมาทางนี้ สัมผัสกับวัตถุตรงนี้ก็จะมี เงาตกกระทบบริเวณนี้นี่ครับ มันก็จะเกิดเป็นเงาขึ้นมาบริเวณนี้นะฮะนิดนึงใต้วัตถุ น้องทำตรงนี้ให้เข้มได้เลยนะครับ แล้วค่อยปล่อย ยาวออกมา อย่างนี้นะฮะ ทีนี้เรามาพูดถึงในตัววงกลมกันบ้าง ในตัววงกลมแล้วจริงๆเนี่ย น้องยังไม่กล้าในการลงแสงเงานะฮะจริงๆแล้วเราจะแบ่ง ถ้าแสงมาอย่างเงี้ยจริงๆนะ ครึ่งหนึ่งของวงกลม นี่คือแสงตกเข้ามาตรงนี้นะฮะ ฝั่งเนี้ยจะเป็นเงาทั้งหมดครับ โอเคฮะตามไม่ทันนะ เราอย่าไปกลัวมันครับเวลาเราซ้อมเนี่ยถ้าเรากลัวเรื่องการลงแสงเงาเนี่ยเมื่อไหร่ที่แสงเงาเราไม่ถึงเนี่ย มันจะมีผลต่องานของเราในอีกหน่อยนะฮะ โอเคผมทำได้อย่างนี้แล้วแล้วอย่าลืมว่าขอบของวงกลมตัวนี้จะอยู่บริเวณนี้ ซึ่งก็เป็นเงานะฮะเราอย่าเริ่มเพิ่งมาลงเข้มเราลงให้ มันรู้สึกว่ามันแยกออกจากผนังด้านหลังแค่นั้นเอง นี่นะครับ แล้วเอาไงต่อ วัตถุจะต้องมี เนื้อของวัตถุก็ซึ่งเป็นแสงเรืองๆเป็นผิวเนื้อวัตถุก็คือแสงนี้ฮะ เราจะเว้นส่วนที่เป็นไฮไลท์ซึ่งโดนแสงมากที่สุดไว้ตรงนี้ โอเคครับนี่คร่าวๆนะฮะ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเราก็เริ่มเกลี่ยระหว่างกลางเนี่ย โดยพยายามอย่าให้เหลือเส้นที่ผมเล่านี้นะฮะ เกลี่ยไล่น้ำหนักขึ้นมาทีละชั้น อย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ถ้าจะใช้จริงๆก็คือขอให้เป็นเส้นละเอียด แล้วค่อยๆเพิ่มความเข้มขึ้นมาฮะ ความจริงแล้วผมควรจะเป็นร่างเป็น เส้นสโตรกเส้นเล็กๆแต่ว่านี่เวลามันกระชั้นชิดนะฮะ ค่อยๆเข้มขึ้นมาแต่ว่าเราควรจะ คำนึงถึงบริเวณนี้นะฮะ ที่ผมขีดนี่คือสำคัญนะครับ มันวัตถุจะกลมหรือไม่กลมขึ้นอยู่กับบริเวณ ตัวนี้ฮะเพราะว่ามันเป็นแสงเขาเรียกว่าเมื่อแสงตกกระทบมาบริเวณพื้นเนี่ย จะมีแสงบางส่วนสะท้อนกลับไป บนพื้นผิวของวงกลมทำให้เกิด เงาเรืองแสงเล็กๆเขาเรียกว่าเป็น แสงรีเฟล็กนะฮะเป็นแสงตกกระทบ มันจะ ไม่ขาวเหมือนกับไฮไลท์แต่มันจะ ออกเรื่อยๆประมาณน้ำหนักบริเวณนี้ฮะเดี๋ยวผมจะส่งคลิปการทำ ลงน้ำหนัก1 2 ถึง 5ไปให้นะฮะ ตอนนี้เราแค่มาลง ให้เข้มเข้าไว้ครับของน้องนี่ข้อเสียก็คือยังไม่กล้า ไปเลยครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ย ลงให้หนักไปเลยแล้วก็ ค่อยๆผ่อนน้ำหนักมือนะฮะ นะครับผ่อนไปเรื่อยๆครับ เราจะใช้เส้นยังไงก็ได้ครับเพราะว่า แต่จริงๆแล้วควรใช้เส้น45ก่อนนะฮะ45ในการฝึกครั้งแรก ครับ ทำตามอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอาทำให้นักเรียนหลายๆคนดูแล้วกันเนาะ โอเคครับเมื่อได้อย่างนี้แล้ว ที่เหลือก็คือแสงที่หนักที่สุดของวงกลมตัวนี้ ก็จะอยู่บนนี้แล้วเงาที่หนักที่สุดก็คืออยู่บริเวณนี้ครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็คือเป็น reflect action เป็นแสง reflect ซึ่งก็จะ ไม่ได้เข้มเท่ากับบริเวณนี้นะฮะ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ เห็นเลยฮะ ตอนนี้เดี๋ยวค่อยเกลี่ยตัวนี้ฮะจะต้องมีเสมอนะครับ ตัวที่อยู่เป็นแสง reflect ออกมาตรงนี้ นี่อาจจะหยาบนิดนึงนะแต่ว่า ก็พอเข้าใจได้ นี่คือเงาจากพื้น กดเข้าไปเลยครับกดแล้วค่อยๆผ่อนน้ำหนักเพราะยังไง ไอ้ของที่มันอยู่ เป็นส่วนใต้ของวัตถุเนี่ยมันต้องเข้มอยู่แล้วเป็นหลืบเป็น ร่องของมันฮะแล้วก็ค่อยๆจางออกมา ของน้องนี่จะเท่ากันไปเกือบทั้งหมดแต่ว่า ค่อยๆฝึกไปครับตรงนี้ โอเคนะครับแล้วที่เหลือก็เกลี่ยให้น้ำหนักค่อยๆกลืนหายไป จนถึงน้ำหนักข้างบนนะครับ แล้วอย่าลืมถ้าแสงมาทางนี้จริงๆ เดี๋ยวนะครับดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าการเรียนวงกลมนี่ถือว่าสำคัญนะฮะใช้ได้กับทุกอย่าง และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าแสงมาทางนี้เราแบ่งครึ่งได้เลยครับ บริเวณนี้ควรจะ ไม่มีสีขาวเลย แต่ว่ามันต้อง เป็นอยู่ส่วนอยู่ในเงานะฮะเราก็ทำไปเรื่อยๆ ทบเส้นไปเรื่อยๆครับ แล้วดูส่วนเงาสิ ก็จางออกไปเรื่อยๆครับเหมือนกัน จนถึงสุดความจริงแล้วรูปนี้น่าจะอยู่บริเวณนี้แต่ไม่เป็นไรครับค่อยศึกษาใหม่ เอาละฮะ อย่างนี้แล้วเราลองมาดีตาดูว่ามันใช้ได้หรือยัง พวกนี้ก็บางๆได้ครับ การผ่อนน้ำหนักมือสำคัญมากนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะน้องเวทนครสวรรค์เวทมอเตอร์ไซค์นครสวรรค์นะครับ โอเคครับแล้วเจอพบกันใหม่ฮะสวัสดีครับ